อ่านี่เป็น อ่าเป็น skill นี้ฮะ skill ปา creep เข้าทั้งสามเลนนะฮะซึ่งเขาได้ทำการปล่อย deck monster ทางเลนบนนะฮะตอนนี้เขาโอ้โห เฮ้ยมันเฉียวไปได้ยังไงวะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาเข้ามาพบกันในเกมแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะให้เด็กๆเนี่ยเลือกตัวละครที่ถืออาวุธแต่ทุกคนนึกออกไหมฮะมันจะมีตัว mage หลายๆตัวเนี่ย ไม่มีอาวุธเว้ยซึ่งแสดงว่าตัว mage เหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้รับเชิญเข้ามาเล่นในเกมเกมนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องๆเขาจะแก้ไขยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีทีมข้างบนแล้วก็ทีมข้างล่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะเป็นน้องๆใน stream นะครับก่อนที่จะไปดูเกมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะส่วนใครที่มันไม่แจ้งเตือนคลิปเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะหรือว่าข้อความข้างบนสุดในกระดิ่งนั่นเองนะฮะไปเข้าไปพบกันในเกมเลยฮะมามาตัวแรกเลยนะครับก็คือคิวเลนแน่นอนครับอาวุธเขาเหมือนเสี้ยวประจัน ส่วนต่อไปลาวิวปืนนะสองกระบอกแต่ยิงกระสุนออกไปเป็นสิบริกเตอร์นี่ดาบอมตะส่วนมาเกงก้านี่แน่นอนนะคาถาคาถาใช่ไหมไม่ใช่คาถาถือคาถาอยู่โอเมนนี่เป็นก็เหมือนอะไรวะเหมือนเคียวอะคล้ายๆมันฟาดได้อะเซเนียลนี่เป็นสมุดสมุดเวทนะฮะสมุดเวทอ่าแล้วก็นี่ไวโอเลตแน่นอนครับกระบอกปืนที่เป็นลูก จี เอ็ม นะ กิลกอดนี่แน่นอนแรงเกมนี้ส่วนไอชาไอชาก็กระทานะคะแล้วก็มีลูกสมุนด้วยนะเป็นเฟอร์บี้ไบรท์นี่แน่นอนครับมีอาวุธอยู่สองประเภทใช่ไหมมีอ่าถ้ามัน ulti เนี่ยอาวุธอีกประเภทมันจะออกมานะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่าทีมถืออาวุธเนี่ยใครจะชนะกันนะฮะเมื่อพี่เอสัญญาณนับหนึ่งถึงห้าเมื่อไรเราค่อยตีกัน
Two hours later.
ตีเลยฮะทุกคนตีกันตีกันใครได้ยินตีกันตีกัน เหมือนแกล้งเด็กอะทุกคนตีกัน เหมือนตอนนี้นะยังตอนนี้มีผู้สละชีพไปหนึ่งตำแหน่งนะฮะซึ่งผมก็ไม่ทันได้มองนะว่าเป็นใครเมื่อกี้พอแคปรูปภาพอู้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 รู้สึกว่าเลนล่างนี่โดนกดยับเลยนะฮะอ่าริกเตอร์ที่เป็นเจ้าชายแห่งการลาดอู้ควิดไม่ขึ้นชีวิตเปลี่ยนผมบอกเลยนะฮะอย่าให้ท้ายเกมเด็ดขาดนะกิวกดตัวเนี้ยโอ้โหฝั่งสีแดงเนี่ยได้ไปแล้วนะครับสาม kill แต่สกอร์เงินนี่ห่างกันประมาณ หนึ่งพัน นะอ่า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 เลนล่างเหมือนจะโดนกดอยู่นะฮะซึ่ง carry กำลังเกิดเดินตามมาเฮ้ยอีชาจะตายเปล่าแต่พี่ว่าตายยากอยู่นะยกเว้นติดพิษเฮ้ย อ่าไม่เป็นไรนะฮะถือว่าแลกกันไปนะเพราะว่าอีชาไอตัวเฟอร์บี้เองเหมือนเฟอร์บี้โกรธนะเมื่อกี้ตรงนี้อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันติดอะไรตายอ่ะ เหมือนไอเซอร์เขาจะเล่นตัวเตอร์ถนัดมากนะฮะพี่ว่าเพราะว่าเขาขวิดโดน ซึ่งตอนนี้มาดูว่าคิวเลนเขาเข้าผิดหรือเข้าถูกอ่าเข้าถูกจังหวะนะฮะและ carry เราโดนมัด ulti ของอีชาไว้นะฮะ มาอ่าซึ่งเลนบนนี้แอบดันนะพี่ขอใบ้หน่อยว่าเลนบนแอบดันตุ๊ดอู้เฮ้ยอ่าผมขอใบ้ก่อนนะฮะ patch นี้อยากจะบอกว่าป้อมมีการปรับ damage แล้วนะครับให้ยิงแรงขึ้นโดยฉะนั้นการเหลาหรือว่าการเข้าไปอ่าล้างแค้นในป้อมนี่เป็นอันยุ่งยากมากนะฮะซึ่งเลนล่างนี่กดกันยับเลยนะ <laughs> ไม่คิดจะไปเลนอื่นเนาะคือเลนบนแอบดันเลยนะขอใบ้ก่อนนะฮะเลนบนแอบดันเลยนะฮะ เลนล่างนี่อือหือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแต่เหมือนฝั่งไอ้เขียวจะใกล้แตกนะฮะป้อมเอ้า มาเกงก้าที่ว่าโดน nerf ใน patch นี้ก็แรงนะครับถ้าเลนล่างไม่สามารถเอาป้อมได้เนี่ยเลนบนแตกนะฮะพี่บอกก่อน เอาแล้วไงฮะตอนนี้เข้าไปล้วงถึงในป้อมแต่อย่างจะบอกนะฮะว่าป้อม patch นี้ยิงแรงมากโดยฉะนั้นป้องกันความเสี่ยงไว้นะฮะอย่าเข้าไปในป้อมโดยพลการนี่คือการเตือนจากช่อง Kilopond นะฮะฝั่งตรงข้ามหรือว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยมีผู้เล่นที่ชื่อว่าโอเมนนะฮะอย่าให้เขามัดติดในป้อมเด็ดขาดเพราะป้อมตีแรงมากนะฮะไม่ว่าจะท้ายเกมหรือต้นเกมมีเกราะก็เหมือนไม่มีอ่ะ อ่ะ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 เลนบนฮะตามล่าชิบะเมื่อวันที่เราเล่นกับเขานะฮะตอนนี้เขากำลังหล่อป้อมบนอยู่ซึ่งเลนล่างเนี่ยมีผู้วับกลับและ อ่าทีมสีเขียวเหมือนจะได้คิวนำอยู่สามคิวนะฮะแต่เขาลืมไปนะฮะว่าเกมนี้มันชนะกันที่กันที่อะไรฮะทุกคนใช่เกมชนะกันที่ป้อม <laughs> เหมือนเขาจะลืมนะฮะว่าเกมชนะกันที่ป้อมนะฮะตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างทิ้งป้อมเยอะเกินไปว่าวนะฮะหรือโดนบนหรือโดนบน โอ้โหว่าวสองใครเห็นก็ว่าว่าว <laughs> ซึ่งเลนล่างเนี่ยมีปริมาณชีวิตของกรอนี่ที่ที่ถือว่าใกล้เคียงนะฮะสำหรับผมผมถือว่าใกล้เคียงนะฝั่งสีแดงออกจะมากกว่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยประมาณนั้นเองนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าฝั่งข้างล่างเนี่ยโถมผมว่ามันแตกเอ้ยเดี๋ยวมีผู้โจมตีกันอยู่เลนบนอ่าโอมินใช้ ulti ในการมัดไวโอนะซึ่งแน่นอนครับไวโอมีโอกาสรอดนะฮะถ้ากลิ้ง อ่ะอ่า กลิ้งแล้วไงพี่ตามไปเลยแล้วกันอู้ ผมรู้สึกว่าคนที่ชื่อนูบเนี่ยในเกมนะผมไม่ได้ด่าน้องฮะน้องชื่อ เอ ไอ แล้วก็นูบจริงๆเนี่ยผู้เล่นคิวเลนเนี่ยโหดมากนะฮะซึ่ง patch นี้คิวเลนไม่ได้โดน buff โดน nerf นะฮะแต่สำหรับตัวละครฟาร์มทุกตัวเนี่ยที่ออกอ่าโซริเวอร์นะฮะโซริเวอร์เป็นดาบแดงเนี่ย โซริเวอร์มันถูกตัดดูดเลือดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมกับตัวโอมนิอาร์มเองนะฮะ โอ้โห เฮ้ยมันเฉียวไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวอ๋อผมว่าทำไมเฉียวไปได้ไงเพราะว่าทีมฝั่งเดียวกันนะฮะฝั่งเดียวกัน ผมตกใจว่ามันเฉียวไปได้ยังไงวะ ตอนนี้จากสกอร์นะฮะฝั่งเขียวนำ ถือว่านำอยู่ประมาณแปดตัวถ้าบวกเลขไม่ผิดนะ อ๋ออ๋อ อ่าเขาโดดมานะครับ ซึ่งโดดมาไม่ทัน เฮ้ยหรือทัน อ๋อ ฝั่งสีแดงเป็นผู้โดดมานะ ซึ่งทันนะครับ ตอนนี้ริกเตอร์เข้าไปล้วงแล้วฮะ แต่แต่ยังไง อ้าว ฝั่งสีเขียวชนะเฉย เพราะว่าเหตุที่ว่าลิกเตอร์เข้าไปล้วงนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้ทำการโจมตีแต่ริกเตอร์ แล้ว mage เนี่ยตี skill รัวๆอ่าอย่างที่บอกนะฮะ มันคิดตามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ของจำนวนนะฮะ ของมาเก้งกาของเรานั่นเองนะฮะ มาเก้งกาฮะ ใช้ skill ปาลมหน่อย skill หนึ่งมั้งถ้าพี่ไม่แน่ใจ ใช้โชว์ให้คนดูดูหน่อยฮะ อ่า นี่เป็น อ่า เป็น skill นี้ฮะ skill ปาลม ซึ่งมันจะปาลมอย่างเดียวนะฮะ ไม่เป็นการเพิ่มเลือดในทีมฝ่ายเราเองโอ้โห โอ้โห ทางป่าบนของของฝ่ายสีแดงนี่โดนกดยับเลยฮะ คิวเลนเขาล้วงดีมากนะฮะ น้องที่ชื่อว่า เอ ไอ Noob คือล้วงแบบจัดๆนะฮะ ฝั่งเขียวมันจะกดยับเลยฮะ ตอนนี้ แต่ว่าฝั่งแดงก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ ตอนนี้อ่ะ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าตัวริกเตอร์เนี่ยเป็นตัวโกงในกลางกลางเกมกับ อ่ากลางๆหรือว่าต้นเกมนะฮะ อ่า มาดูกันเขา warp ผิดจุดหรือเปล่า
A few moments later.
เขา warp มาเพื่อจะกลับบ้านนะฮะ อย่างที่เรารู้กันระหว่าง warp เนี่ยสามารถโจมตีได้นะฮะ แต่มันจะอ่าทำให้หยุด warp ไม่ได้ยกเว้น stun เท่านั้นนะฮะ อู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 เลนบนโจมตีกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตอนนี้คิวเลนจะทำยังไงนะ ถ้าเขาโดนฆ่าตายรับรองว่า shutdown เกิดขึ้นจากทีมตรงข้ามแน่นอนนะฮะ สีเขียวเขาสู้มาก ซึ่งเซเนียลตอนนี้ออกจะเสียเปรียบมากนะฮะ เพราะว่าฝั่งสีฝั่งสีเขียวนี่ damage ออกจะแรงนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ฝั่งสีเขียวตอนนี้มีทั้งตัวที่โอ้โห ทุกตัวเป็นตัว damage หมดเลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงเนี่ยจะมีตัวที่ยืนยืนเลนได้โอเคอยู่ที่เป็นเทงก็คือเซเนลนะฮะอ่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 ะมีการเปิด ulti กันแล้วนะฮะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะฮะ เพราะว่าการโจมตีใน patch รอบรอบนี้เนี่ย โอ้โห มันทารุณเกินไปฮะ ทุกคนใจร้ายกันไปเป้า พวกเองไปตี เฟอร์บี้ทำไม จากที่ผมพลาดพลาดในการดูไปเมื่อกี้นะฮะ ตัวละครฝั่งสีแดงมองทิ้งอีกแล้วฮะ เดี๋ยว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 ถ้าออกมาแบบนั้นมีโอกาสเสี่ยงนะฮะ เพราะว่าเอาแล้วฮะ สีแดง เอาแล้วฮะ สีแดง อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ สีเขียวนี่มี damage จัดเกินไปนะฮะ ตอนนี้ ไวโอ สิ่งที่ต้องการคือ Attack Speed นะฮะ Attack Speed มีความสำคัญมากเพราะ ไวโอ ยิงช้ามากนะฮะ ตอนนี้ถ้านับเวลากันคืออยู่ในระหว่างกลางเกมนะฮะ จะโดนจบไหมนะฮะในเกมนี้ นี่เป็นเกมระหว่างผู้มีอาวุธทั้งสองฝั่งนะฮะ ฝั่งสีเขียวปล่อย deck แล้วนะฮะ deck ใน patch นี้จะมีอ่า stack ด้วยนะฮะ เมื่อ stack ครบห้าเนี่ยจะยิงเร็วและแรงขึ้นนะอ๋อ เฮ้ย อ่าตอนนี้มีผู้ชมในการกดหยุดแล้วนะฮะ ซึ่งผมอนุญาตให้กดหยุดได้แค่คนละครั้งเพื่อยื้อเกมนะฮะ อ่า มาดูกันฮะว่ายื้อเกมได้ไหมเกมจะเปลี่ยน โอ้โห แค่การกดหยุดเพียงครั้งเดียวมีการเปลี่ยนเกมแล้วนะฮะ ตอนนี้ฝั่งผู้เล่นเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเกมอีกหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า มาดูดีกว่าว่าน้องๆเขาจะเล่นยังไงนะฮะ ตอนนี้เขาน่าจะปรึกษาเพียง ห้า วินาทีนะฮะในการกดหยุด ให้ตายเหอะทีมฝั่งสีเขียวกดอย่างหนักเลยนะฮะ ตอนนี้ผู้ชมของเราก็บอกว่า อือหือ แรงนะฮะ อ่ามาดูนะฮะว่าเขาจะจบป้อมกันได้หรือเปล่าเพราะว่า creep เข้าป้อมแล้วตอนนี้อ่าฝั่งแดงไม่ยอมให้จบนะฮะเลือกที่จะเคลียร์ creep ก่อนแต่ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนเดิมนะฮะไปเอามังกรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเฮ้ยระวังนะฮะตอนนี้ไวโอเริ่มมานะฮะผมบอกก่อน Attack Speed แล้วก็ Damage อ่า dam damage จาก Attack เนี่ยเริ่มมาแล้วฮะเพราะว่าไวโอน่าจะออกของประเภทตีตีนะฮะตีแบบว่าตีเน้น critical นะครับอ่าตอนนี้กิวกอดเราออกออนมิ Omni Arm แล้วนะฮะซึ่งฝ่ายตรงข้ามมาดูว่าใครออกตัดเลือดบ้างไหมอ่าอีชาออกแล้วนะฮะโอเคทั้งสองฝั่งออกตัดเลือดเหมือนเหมือนกันนะครับซึ่งเขามาแยกกันฟาร์มแล้วตอนนี้เพราะว่าทางฝั่งสีเขียวนี่มีการระแวงนะฮะพอท้ายเกมมีโอกาสที่จะทำให้ไบรท์กับไวโอเนี่ยเกิดได้นะฮะเฮ้ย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 คิวเลนเขาล่องหนเข้าไปแล้วนะโอ้โห ใครบอกว่าแทงฟันหลังไม่เจ็บผมบอกเลยนะฟันข้างหลังทะลุถึงหัวใจตอนนี้เปิด ulti ชูสู้ชุย creep เข้าทั้งสามเลนนะฮะซึ่งเขาได้ทำการปล่อยแด็ก monster ทางเลนบนนะฮะตอนนี้เขาจะจบป้อมอ่า อย่างที่เห็นนะตอนนี้มีผู้เล่นกดหยุดเกมนะฮะเพื่อยื้อเกมนะให้ฝั่งสีแดงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมมันถูกยื้อจริงหรือเปล่านะครับฝั่งสีเขียวสละชีวิตไปหนึ่งนะฮะถูก shutdown ระหว่างที่ผมกำลังทำการพากย์เกมเนี่ย <laughs> เกมเป็นการจบเป็นที่เยียบย้อยนะฮะและแยบยลมากเลยครับทุกคน <laughs> โอเคนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะสกอร์ตามนี้เลยนะครับซึ่งฝั่งสีแดงเนี่ยที่เขาแพ้เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาเล่นไม่ได้นะฮะแต่เนื่องจากสาเหตุที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นด้วยกันครั้งแรก <laughs> ก็เลยเข้าขากันยากเพียงนิดหน่อยนะฮะแล้วรวมไปด้วยตัวละครเนี่ยที่เป็นตัวท้ายเกมซะส่วนใหญ่นะฮะเหมือนกิวกอดก็กลางๆออกท้ายเนี่ยแล้วก็ตัวไบรท์ก็ท้ายๆอ่าแน่นอนถ้าตัวกลางเนี่ย mage ตัวนี้ท้ายแน่นอนคือจะพูดจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวต้นเกมด้วยอย่างเช่นตัวเนี่ยลาวิลออกจากต้นเกมออกจากยิงโอเคและตัวไอเซอร์ที่เล่นไอเซอร์เนี่ยตัวริกเตอร์แรงนะซึ่ง ถือว่าโหดนะฮะทีมสีเขียวเลือกตัวดับตัวมาโหดมากวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะคอมเมนต์กันมานะครับอ่าส่วนผมขอพูดอีกครั้งนะฮะถ้าใครยังไม่กดแจ้งเตือน เนี่ยกรุณากดแจ้งเตือนด้วยนะครับที่กระดิ่งอ่ะกดทั้งหมดอ่าตัวอักษรบนสุดนะฮะที่เขียนมาทั้งหมดหรือว่า total เนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโอเควันนี้เราลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ